นี่ถนนลาดยาง ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนี่ก็ไปอีกตำบลหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไป ที่ที่ตัวโรงพยาบาลสันป่าตองก็ประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะไปตำบลทุ่งสะโตก ถ้าจากทุ่งสะโตกก็อ้อมไปถนนเลี่ยงเมืองอีกก็แค่สองกิโลสามกิโลก็ขึ้นไปพืชสวนโลกอีกประมาณสิบกิโลนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สงบครับมีบ้านคนอยู่หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่ห้าหลังนะครับ แต่นี้จะเป็นชานชานบ้านชานหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศก็เงียบๆมีธรรมชาติเสียงนก นะครับ มีเสียงนกมีน้ำ ร่มรื่นดินดีฮะเป็นดินทรายที่ น้ำมันเซาะมาปลูกผักสวยมากครับ นะครับ มีระบบน้ำหมดนะฮะ ลำไยถ้าเกิด ใครที่ซื้อทิ้งไว้ก็เขาก็ เขาก็ช่วยดูแลให้มีคนดูแลให้นะครับ แบ่งค่าค่าลำไยกัน ขายลำไยได้ก็แบ่งกัน อันนี้เป็นระบบท่อน้ำครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น แม่น้ำนะครับ นี้ถ้าถาง ให้สะอาดนิดนึงนะเป็นที่นั่งเล่นได้สบายเพราะตอนนี้มีกอไม้ไผ่ ร่มรื่นมากเย็นมาก มีต้นกล้วยฮะ แล้วก็มีแม่น้ำนี่ฮะ เราสามารถมานั่งตกปลาเล่นหรือว่ามา สร้างที่นั่งทานกาแฟ บรรยากาศเย็นๆได้นะครับ เดี๋ยวพี่ชาติ ใกล้บ้านก็เลย จะลองดูว่าเช็คดูว่ามันมีปลาหรือเปล่า ก็ตรงนั้นเพราะว่าเห็นตรงนั้นเขาก็ วัยรุ่นเขานั่งตกปลา เจอบ่อยๆเหมือนกัน เขาก็นั่งกันฮะสนุกสนานไป ฝั่งนู้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกตำบลหนึ่งนะครับ อันนี้คืออินทนนท์นะฮะ ตรงนี้ไปก็ปางช้างล่องแพ มุมนี้ก็จะไปดอยสุเทพนะครับ นี่ฮะนั่นก็คือ ที่ติดแม่น้ำพี่ชาติพามาดู สำหรับคนที่สนใจอยากจะได้ อยากจะได้ที่หรือว่าสนใจอยากจะสอบถามทักเข้ามาก็ได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไป ที่นั่งตกปลาแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ